สนทนากับพระเจ้า เล่ม4 หน้า 4 ถึงหน้า 7 ตอนที่ 2 มันน่าสนใจตรงนี้แหละ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Divide Dichotomy ซึ่งหมายถึงความจริงที่ขัดแย้งกันสองอย่างปรากฏขึ้นพร้อมกันในพื้นที่เดียวกัน ความจริงก็คือเธอตื่นรู้อยู่แล้ว แต่เธอไม่รู้ว่าตัวเองตื่นรู้ เธอไม่ตื่นรู้ว่าความจริงตนเองได้ตื่นรู้อยู่แล้ว ดังนั้นเธอจึงรู้สึกว่าตนเองนั้นยังไม่ตื่นรู้ ช่วยทำให้ผมเข้าใจได้ผมรู้สึกว่าพวกเรากำลังวนอยู่ในวงกลม เธอเคยได้ยินเสียงตอนกลางคืนและคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของความฝัน ซึ่งเป็นเพียงการทำให้รู้สึกประหลาดใจที่ค้นพบว่าตัวเองตื่นขึ้นจริงๆไหม เคยครับ ผมคิดว่ามันเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนนั่นแหละ นั่นแหละ โอเคครับ สรุปว่าจริงๆผมตื่นรู้อยู่ แต่ผมแค่ยังไม่รู้ตัว แล้วอะไรที่ทำให้ผมตระหนักรู้ได้ว่าตัวเองกำลังตื่นอยู่นะครับ เธอเคยตื่นขึ้นมาอย่างหวาดผวาจากฝันร้ายไหม ใช่อีกครั้งครับ พวกเราทุกคนเคยมีประสบการณ์กับสิ่งนั้นอย่างดีเลยล่ะ เธอกำลังตื่นขึ้นมาเช่นนั้นในขณะนี้โดยสภาวะการบางอย่างบนโลกของเธอ บางอย่างที่กลายเป็นฝันร้าย เธอพูดกับตัวเองว่าเธอกำลังรู้สึกถดถอย เป็นบางครั้งในชีวิตผม ไม่เพียงแต่ทั่วโลกหรอก การสังเกตนี้เป็นสิ่งที่ดีมากนะ มันทำให้เธอรู้ว่าตัวเองตื่นแล้ว และนี่ไม่ใช่แค่ความฝันอันเลวร้าย ความจริงคือเธอไม่ได้ทำการเลือกในระยะยาว เธอจะมีสติมากขึ้นทุกวันในสิ่งที่เกิดขึ้น และนั่นจะช่วยให้เธอจำได้ว่าเธอเป็นใคร และมันจะกระตุ้นจูงใจให้เธอเริ่มทำตัวเหมือนสิ่งนั้น นั่นคือทั้งหมดที่ต้องเกิดขึ้นที่นี่ นั่นคือทั้งหมดที่จะต้องมีสำหรับเธอทุกคนที่รู้สึกว่าตนเองกำลังตื่นตัว เพื่อที่จะจบทุกๆสภาวะการที่เป็นเหมือนฝันร้าย เธอเพียงแค่ต้องตื่นตัวกับความจริงที่ว่าเธอตื่นรู้แล้ว และมีบางสิ่งที่เธอสามารถทำได้ในสิ่งที่เธอเห็นว่ามันเกิดขึ้นอยู่รอบตัวเธอ ผมไม่แน่ใจว่าผมกำลังพยายามช่วยโลกอยู่หรือเปล่า นี่ไม่เกี่ยวกับการช่วยโลก แต่มันคือการเดินทางของจิตวิญญาณ มันเกี่ยวกับการวิวัฒน์ของจิตวิญญาณเธอ มันสามารถกลายเป็นเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุด เท่าที่เธอเคยมีประสบการณ์มาตั้งแต่เกิดได้ โลกนี้อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง อาจกลายเป็นการช่วยให้รอดอย่างแท้จริงจากการตัดสินใจของเธอที่จะเริ่มทำในสิ่งที่เธอเป็นจริงๆ แต่อย่างไรก็ตาม นั่นยังไม่ใช่ประเด็น สิ่งนี้คือการวิวัฒน์ของตัวเธอเอง มันจะกลายเป็นประเด็น และเป็นจุดประสงค์ของทุกๆการเปลี่ยนแปลงที่เธอลงมือทำและเกิดเป็นประสบการณ์ ถ้านี่เป็นเจตจำนงของเธอเพื่อแสดงตัวตนว่าตัวเธอคือใครอย่างแท้จริง และเป็นหนึ่งในหนทางที่เธอเห็นว่าตนเองกำลังช่วยผู้คนให้ออกจากความทุกข์ยาก เป็นการนำการรักษาเยียวยามาสู่โลก และเป็นการส่งผลกระทบเชิงบวกในอนาคตต่อผู้คนทั้งหลายที่เธอรัก เธอจะไม่รู้สึกว่ามันคือภาระจากการมอบหมายที่ใหญ่หลวงเกินไป แต่มันจะเป็นความเพลิดเพลินที่น่าตื่นตากับโอกาสของชีวิตที่ถูกกำหนดไว้ก่อน ซึ่งเป็นเวลาที่สมบูรณ์แบบในการเจริญเติบโต การเชื้อเชิญครั้งที่3คือการตื่นรู้ นี่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการวิวัฒน์ในบุคคล มีหลายสมาชิกในเผ่าพันธุ์ของเธอที่ตื่นรู้แล้วว่าความจริงพวกเขานั้นเป็นใคร และนั่นก็เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาเริ่มต้นลงมือกระทำมัน เป็นต้นแบบใดให้เกิดพฤติกรรมการตื่นรู้สำหรับผู้คนที่ยังหลับไหล ลงมือทำสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด เพราะนี่เป็นวิวัฒน์ตัวตนของเธอที่กำลังเรียกร้อง ขอบคุณครับผมเข้าใจแล้ว แต่ยังมีคำถามอีก ถ้าผู้คนหลายคนตื่นรู้แล้ว ทำไมพวกเขาไม่กระทำเช่นนั้น พระองค์บอกผมเองว่าไม่มีหนึ่งในพวกเขาที่ไม่ใช่หนึ่งเดียว รู้ว่าพวกเขาตื่นรู้แล้ว พวกเขายังคิดว่ามันเป็นแค่ความฝัน ซึ่งบางครั้งก็เหมือนฝันร้ายที่ถูกเรียกว่าข่าววันนี้บนโลกหรือเปล่าล่ะครับ ไม่ใช่ มีหลายคนรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นในความเป็นจริง พวกเขาก็ตื่นรู้ว่าตัวเองเป็นใคร และต้องทำอะไรเพื่อนำพาพวกเขาให้ตื่นขึ้นจากเผ่าพันธุ์ที่ยังหลับไหล โอเคครับ แต่ผมก็ยังมีคำถาม ถ้ามนุษย์หลายคนตื่นรู้แล้ว ทำไมโลกถึงเป็นไปในทางเช่นนี้ ผมนี่แหละเป็นตัวอย่างโดยสมบูรณ์ ทุกๆวันผมทำ พูด หรือคิดในบางสิ่งอย่างที่ไม่มีทางจะคล้ายคลึงกับพฤติกรรมของคนที่ตื่นรู้เลย ถ้าผมรู้ว่าตัวเองตื่นรู้แล้วตามที่พระองค์กล่าว แล้วทำไม ผมถึงยังทำพฤติกรรมเช่นนี้อยู่อีกล่ะครับ เพราะการตื่นรู้และการรู้ว่าตนเองรู้อะไร และการมีทุกสิ่งที่เธอรู้ ซึ่งได้ผสมผสานรวมเข้ากับในชีวิตของเธอนั้น เป็นสองสิ่งที่มีความแตกต่างกัน บางครั้งโดยเฉพาะในตอนที่เธอยังเด็กมาก หรือตอนที่เธอกระทำในสิ่งที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ มันเป็นสิ่งที่น่าดึงดูดมากสำหรับเธอในการแกล้งทำเป็นไม่รู้ หรือเพิกเฉยกับความจริงที่เธอรู้ และบางครั้งเธอก็ลืมมันไปอย่างง่ายดาย พ่อของเธอเคยบอกหรือไม่ว่าทำไมเธออยากทำสิ่งนี้ อยู่ ในเมื่อเธอรู้ในสิ่งดีกว่านี้ แน่นอนครับ ผมได้ยินประโยคนั้นมาเป็นร้อยครั้ง จงทำมันเป็น108ครั้ง ดูสิ เธอยังเป็นเผ่าพันธุ์ที่อายุน้อยมากๆ เธอก็ยังเป็นเหมือนเด็กที่เดินเตาะแตะอยู่ในจักรวาลนี้ ดังนั้นเธอจึงเดินไปรอบๆ และทำในสิ่งที่เธอรู้ว่ามันไม่ดีสำหรับเธอ เพราะมันดูเหมือนจะสนุกเวลานี้ มันจะสนุกกว่าในเวลานี้ หรือไม่เธอก็เพียงแค่ลืมในสิ่งที่เธอได้รับการบอกกล่าว นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ โดยรวมของเผ่าพันธุ์เธอบนโลก เธอปล่อยให้มันเป็นประสบการณ์ของเธอในฐานะที่เป็นตัวเธอเอง แม้ว่าเธอจะรู้สึกดีกว่านี้ เธอไม่ใช่แค่สังเกตถึงพฤติกรรม ที่ไม่เป็นประโยชน์ของผู้อื่น แต่เธอก็กำลังมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมดังกล่าวด้วย ตัวของเธอเอง แต่ตอนนี้ มันจะเป็นประโยชน์สำหรับเธอในการเก็บพฤติกรรมแบบเด็กๆเอาไว้ก่อน ผมรู้ครับ ฉันรู้ว่าเธอรู้ นั่นคือสิ่งที่ฉันพูดมาจนตลอดถึงตอนนี้ แม้แต่คนที่ก่อนหน้านี้ยังไม่รู้ ในตอนนี้เขาก็ได้รู้แล้ว นั่นเป็นความชัดแจ้งว่าสมาชิกที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะในเผ่าพันธุ์ของเธอมองไม่เห็นมัน ไม่ตระหนักถึงมัน หรือแกล้งทำเป็นไม่รู้เกี่ยวกับมัน แต่เธอก็ยังไม่กระทำราวกับว่าเธอรู้ เธอไม่ได้รวบรวมในสิ่งที่เธอรู้ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียว ดังนั้นเธอรู้ แต่เธอไม่กระทำราวกับว่าเธอรู้ในสิ่งที่ตัวเองรู้ เธอตื่นรู้ว่าเธอคือใครและอะไรคือความจริง แต่พฤติกรรมของเธอไม่ได้สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งนี้ เธอยังกระทำราวกับว่าเธอกำลังเดินละเมออยู่ต่อเนื่อง ในตอนนี้ถ้าเธอไม่ต้องการเดินเข้าหากำแพงหรือหน้าผา เธอควรกระทำให้ดี เพื่อตื่นขึ้นมาในความเป็นจริงว่าเธอตื่นรู้อยู่แล้วว่าเธอไม่ได้กำลังฝันเกี่ยวกับบางอย่าง ในสภาวะการที่เป็นเหมือนฝันร้ายบนโลกของเธอ และนั่นไง เธอไม่ได้สร้างหรือจินตนาการว่าทุกๆวัน คือเวลาที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเจริญเติบโตในวิวัฒน์ของเธอ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับ ผมพนันได้เลยว่าคนอื่นๆที่กำลังอ่านอยู่ก็เข้าใจเช่นเดียวกัน นี่เป็นข่าวดีสำหรับทุกๆคนเลย นั่นแหละ และฉันก็กำลังเน้นย้ำ ฉันกำลังทำซ้ำๆด้วยตัวของฉันเอง บทสนทนาทั้งหมดนี้คือการที่ฉันพูดถึงสิ่งต่างๆ ที่ฉันได้พูดไปในบทสนทนาอื่นๆอีกครั้ง มันคือการที่เธอได้ยินมันอีกครั้ง และตอนนี้เธอก็เข้าใจมันทั้งหมด มันคือการรวบรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ราวกับเธอกำลังมุ่งไปสู่การรวบรวมเข้าด้วยกันจนสมบูรณ์ เธอจึงเกิดความรู้สึกยินดีที่จะยอมรับการเชื้อเชิญครั้งที่สาม จงทำการปลุกเผ่าพันธุ์ของเธอ เพราะนี่คือเวลาที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเจริญเติบโต